สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้นะคะจะพาไปเก็บเห็ดอีกแล้วค่ะทุกคน เห็ดนะคะที่เคยพาไปเก็บวันก่อนนะคะ วันนี้นะคะขึ้นมาเยอะเลยค่ะ อาจจะเป็นเพราะอากาศชื้น เพราะว่าช่วงนี้ที่ภาคใต้นะคะ ฝนตกบ่อยมากเลย ก็เลยทำให้เขางอกขึ้นมาอีกค่ะ ต้นไม้ต้นนี้นะคะก็คือต้นยางค่ะ นั่นไงคะเห็ด มองไกลๆ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะกำลังพอเก็บพอดีเลย ทุกคน เยอะมากค่ะ เยอะกว่าครั้งก่อนอีก เดี๋ยวจะมาเก็บเห็ดกันนะคะ เนี่ยเลยค่ะทุกคนตัวช่วยของเราคือบันไดค่ะ ต้องปีนขึ้นไปนะคะ ข้างบนก็ก็มีอีกนะคะ มันสูง ไม่กล้าปีนค่ะทุกคน เอาแค่พอเก็บได้ จะเอาไปทำอะไรเนาะวันนี้ ที่บ้านเพื่อนๆทำอะไรกันกินคะ ที่เนี่ยโดยมากก็จะเอาไปหมกย่าง ใส่ใบตองค่ะทุกคน ปรุงเครื่องให้เรียบร้อย ใส่ไข่ลงไปปรุงเครื่อง แล้วก็เอาไปย่าง หอมหอมกินใบตอง <laughs> กินเห็ด <laughs> กินอะไรกันแน่เนี่ย <laughs> นั่นแหละ เสร็จแล้ววันนี้นะ จะพาไปทำคั่วเห็ดแครงค่ะ ใส่กะทิ อร่อย เวลากินนะกรึบๆ อร่อยมาก <laughs> นึกถึงเลยแหละ เนี่ยค่ะ เรากำลังปีนมา พาทุกคนปีนบันไดไปด้วยกันค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะว่าใกล้ๆมันสวยขนาดไหน น่าเก็บมากเลยค่ะ นั่นแหละ ดอกใหญ่ๆ ฟลุกฟลุก เห็ดนี้นะคะ กลิ่นหอมหอม เก็บไปก็หอมไป เก็บไปก็กลัวตกค่ะ มามามาพอแล้วค่ะทุกคน ได้ละ เดี๋ยวลงก่อน ที่นี่นะคะ เขาเรียกว่าเห็ดแครงค่ะทุกคน แต่ว่าถ้าที่อื่นๆอาจจะเรียกว่าเห็ดตีนตุ๊กแกค่ะเนี่ยค่ะ ได้เท่านี้ก็เยอะมากๆแล้วค่ะ ได้แกงแล้วแหละ มื้อนี้ อร่อยแน่ เดี๋ยวให้ดูต้นค่ะ เนี่ยค่ะ นู่นนะคะ ข้างบนก็ยังมีเห็ดหูหนูนะคะ เอาไม่ถึง มีเห็ดแครงเห็ดหูหนู เนี่ยค่ะ ได้แล้ว